ตกลงล้อขอบสูงเนี่ยฮะมันทำออกมาให้เหวี่ยงหรือเปล่า อยากซื้อสินค้าอะไหล่และอุปกรณ์จักรยานใส่โค้ดส่วนลดพิเศษในลิงก์ร้านค้าผู้สนับสนุนช่องเราข้างล่างได้เลยนะครับสวัสดีครับกลับมาพบกับ Cycling Hub Thailand กันอีกรอบนะฮะวันนี้จะขอคุยในเรื่องของอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่หลายๆคนที่ขี่เสือหมอบสนใจกันมากๆเลยก็คือล้อขอบสูงนั่นเองฮะกับคำพูดและก็แนวความคิดที่ว่าเลือกซื้อล้อขอบสูงที่ดีเลือกให้มันเวียงๆนะวันนี้ผมจะมาไขข้อนี้ให้กระจ่างเลยครับผมทีนี้มาคุยกันข้างล่างกันหน่อยฮะผมอยากรู้เหลือเกินว่าแต่ละท่านที่ใช้ล้อขอบสูงอยู่ไม่ว่าจะเป็นอลูหรือ carbon นะครับใช้ขอบสูงกี่มิลลิเมตรฮะแล้วก็ปกตินั้นขี่ด้วยความเร็วประมาณเท่าไหร่ครับ เรื่องของล้อขอบสูงนะฮะถ้าจะพูดเรื่องนี้ก็ต้องย้อนกลับไปไปอธิบายกันก่อนฮะว่าล้อขอบสูงเนี่ยมันเรียกว่าอะไรและมันถูกออกแบบมาเพราะอะไรฮะ ในการขี่จักรยานครับผมสิ่งที่ต้านอากาศเร็วที่สุดแล้วก็แรงที่สุด ในรถก็คือซี่ล้อครับผมเพราะว่าซี่ล้อทุกๆซี่ในจักรยานเนี่ยมันจะถูกหมุนแล้วก็แหวกอากาศไปด้วยความเร็วที่มากซะยิ่งกว่าความเร็วที่จักรยานวิ่งไปข้างหน้า แล้วทีนี้ฮะอะไรก็ตามที่แหวกอากาศเร็วๆมันก็จะทำให้เกิดกระแสอากาศที่กวนทางด้านหลังหรือเรียกว่า drag นั่นเองและ drag นี้จะเป็นตัวฉุดทำให้การเคลื่อนที่นั้น ต้องหยุดลงฮะหรือว่าช้าลงนั่นเองดังนั้นครับผมเขารู้แบบนี้กันมาหลายสิบปีละแล้วก็แนวความคิดในการออกแบบล้อจักรยานให้ไม่มีซี่ล้อจึงกลายเป็นทางแก้ปัญหาที่ถูกนำมาใช้กันตั้งแต่หลายทศวรรษที่แล้วครับผมล้อดิสหรือล้อทึบเนี่ยก็คือล้อจักรยานที่ไม่มีซี่นั่นเองหรือแม้แต่การปิดหรือว่าทำเป็น เขาเรียกว่าเป็น wheel cover นะครับผม เพื่อไม่ให้อากาศเข้าไปกวนกับซี่ล้อก็เป็นทางออกที่ช่วยได้เยอะมากฮะต่อมาครับก็มีการพัฒนาในระบบของล้อที่ลดจำนวนซี่ลงเช่นพวกล้อสามก้านล้อห้าก้านล้อสี่ก้านอะไรพวกนี้ ล้วนมาจากแนวความคิดเดียวกันทั้งสิ้นก็คือลดจำนวนของซี่ล้อที่ต้องปะทะกับอากาศ เพื่อลดกับการต้านนั่นเองฮะ ทีนี้ฮะปัญหามันมาอยู่ที่ว่าในการแข่งขันจักรยานเกิดมีการออกกติกาที่เกี่ยวกับจำนวนซี่ล้อที่น้อยที่สุดลงไปด้วยเหตุผลเรื่องของความปลอดภัยนะฮะอันนี้คงต้องเล่ากันอีกหนึ่งรอบเนาะเอาไว้เป็นอีกคลิปหนึ่งละกันครับผมแต่นั่นทำให้ ผู้ออกแบบล้อไม่สามารถทำล้อที่มีซี่น้อยน้อยน้อยมากได้นั่นเองในเมื่อมันน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยกันได้กันแล้วนะฮะ ทางออกก็ต้องมาแก้ปัญหาว่าทำยังไงให้ซี่มันแหวกอากาศน้อยลงวิธีแก้ที่ง่ายมากก็คือทำให้ซี่มันสั้นลงครับผม จุดที่ซี่ล้อต้องแหวกอากาศไปเร็วที่สุดคือจุดที่ซี่ล้อเชื่อมต่อเข้ากับขอบล้อหรือที่ปลายสุดของซี่ล้อที่เชื่อมต่อขอบล้อนั่นเองฮะดังนั้นถ้าอยากให้ซี่ล้อมันสั้นลงทางออกก็คือทำให้ขอบล้อมันสูงขึ้นครับผมในยุคโบราณโบราณก่อนที่จะเริ่มมีล้อ carbon ก็มีการออกแบบล้ออลูมิเนียมที่ขอบล้อสูงขึ้นเพื่อจะแก้ปัญหาตรงนี้แล้วก็ค่อนข้างเป็นที่นิยมนะฮะแล้วตัวล้อเองแม้แต่ล้ออลูก็จะมีขอบที่สูงมากขึ้นเรื่อยๆครับ ทีนี้การมาของล้อ carbon ทำให้เราสามารถทำขอบล้อที่สูงมากขึ้นได้โดยที่มันไม่หนักจนเกินไปและยังสามารถ เขาเรียกว่าอะไรนะสร้างสรรค์รูปทรงที่แอโรไดนามิกมากขึ้นได้จากความสูงของขอบล้ออีกด้วยครับผมทำให้ carbon กลายเป็นหนึ่งตัวเลือกในการออกแบบล้อและล้อในกลุ่มนี้ล้อ carbon ขอบสูงจริงๆแล้วเรียกรวมๆกันว่า ล้อแอโรไดนามิกหรือว่า aerodynamic wheels ครับผม ดังนั้นจุดประสงค์ในการออกแบบของมันจริงๆคือเรื่องของ aerodynamic ฮะแต่ทีนี้อาการเหวี่ยงคืออะไร อาการเหวี่ยงนะครับผมคืออาการที่ตัวล้อหรือวัตถุใดๆก็ตามสามารถรักษาความเร็วในการเคลื่อนที่ของมันได้จากโมเมนตัมที่เกิดจากน้ำหนักตัวของมันเองไม่อยากอธิบายให้กลายเป็นวิชาฟิสิกส์แปลง่ายๆตรงนี้ฮะรถสิบล้อเนี่ยเวลาจะเบรกมันใช้กำลังระยะทางและก็ระยะเวลาการเบรกมากกว่ารถมอเตอร์ไซค์ที่เบากว่าเนื่องจากน้ำหนักรถที่มากกว่าจะคงความเร็วเดิมของตัวเองเอาไว้เช่นเดียวกันครับผม ขอบล้อที่มีน้ำหนักมากกว่าจะสามารถคงความเร็วเอาไว้ได้มากกว่าขอบล้อที่มีน้ำหนักเบากว่าอันนี้ไม่นับเรื่องแอโร่มาเลยนะฮะ ในการคงความเร็วนี้หมายถึงการคงความเร็วจากศูนย์และเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมดังนั้นขอบล้อที่มีน้ำหนักมากจะทำอัตราเร่งได้น้อยกว่านั่นเองหรือแย่กว่าฮะจากศูนย์ไปถึงสิบจากสิบไปถึงยี่สิบจากยี่สิบไปถึงสามสิบ ก็จะต้องใช้แรงมากกว่าในการทำอัตราเร่งดังนั้นน้ำหนักของขอบล้อไม่ว่าจะเป็นล้อขอบสูงขอบต่ำจะส่งปัจจัยเรื่องของการเหวี่ยงทั้งนั้นฮะล้อขอบต่ำที่หนักมากๆก็สามารถเหวี่ยงได้เพียงแต่ว่าที่ความเร็วสูงมากๆน้ำหนักของขอบล้อหรือว่าน้ำหนักของโมเมนตัมในการรักษาตัวเองไปของมันจะมีผลน้อยกว่าอากาศครับผมเพราะว่าอากาศจะยิ่งส่งผลมากขึ้นเรื่อยๆที่ความเร็วสูงสูงนั่นเอง และทั้งหมดนี้ฮะทำให้ปัจจัยรวมกันของระหว่างน้ำหนักขอบล้อและความแอโร่กลายเป็นหนึ่งปัญหาในการเลือกใช้ล้อขอบสูงซึ่ง อยากจะทำคลิปเรื่องนี้จังแต่ผมว่าถ้าไม่มีใครเก็ตใน อี พี นี้นะฮะออกคลิปต่อไปมาคงยาวมากและก็มีคนไม่เข้าใจแน่นอนตอนนี้น่าจะเริ่มเข้าใจกันแล้วครับผมระหว่างน้ำหนักของขอบล้อแล้วก็ความสูงของขอบล้อที่ทำให้เกิดความแอโรไดนามิกสองอย่างนี้จะเป็นปัจจัยสำคัญในการเลือกความสูงของขอบล้อครับผม เพราะปกติแล้วล้อที่ยิ่งสูงมากก็จะยิ่งมีน้ำหนักมากล้อที่สูงน้อยกว่าก็จะมีน้ำหนักน้อยกว่าล้อที่สูงมากกว่าก็จะแอโรมากกว่าและล้อที่เตี้ยกว่าก็จะแอโรน้อยกว่านั่นเองดังนั้นการเลือกความสูงของขอบล้อมันเป็นการ เลือกระหว่างน้ำหนักแล้วก็ความสูงนั่นเอง ส่วนความเหวี่ยงที่เวลายกล้อขึ้นมาหมุนแล้วก็โอ้ตัวนี้มันเหวี่ยงดีจังเลย รู้ไหมฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเหวี่ยงนั้นส่วนใหญ่แล้วนะครับ เกิดจากการจงใจถ่วงล้อครับผมถ่วงทำไม ถ่วงเพื่อให้ล้อที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของจุ๊บสูบลมอะฮะมันมีน้ำหนักเท่าๆกันกับเวลาที่เราใส่ยางเข้าไปแล้วแล้วมีจุ๊บสูบลมอยู่อีกข้างหนึ่งลองสิฮะประกอบล้อเสร็จแล้วก็ใส่ยางเข้าไปให้เรียบร้อยแล้วลองหมุนดูฮะอาการเหวี่ยงที่ว่าก็จะหายไป เรื่องของล้อที่มีการถ่วงน้ำหนักให้มีการเหวี่ยงนะฮะเรื่องพวกนี้พบได้ในแนวความคิดเมื่อหลายทศวรรษที่แล้วเหมือนกันแล้วก็ถูกใช้ในหลายๆยานพาหนะที่มีการถ่วงล้อเพื่อรักษาสมดุลของล้อทั้งสี่ข้างให้มันเหมาะสมแต่ว่าสำหรับจักรยานแล้วจริงๆล้อที่เขาเรียกว่าอุดมคติในการหมุนคือล้อที่มีน้ำหนักเสมอกันทั้งวงฮะในแนวความคิดใหม่นะครับและปล่อยให้หน้าที่ของการรักษาความเร็วของมันอยู่ที่เรื่องของน้ำหนักแล้วก็แอโรไดนามิกรวมถึงแรงเสียดทานในจุดหมุนต่างๆด้วยดังนั้นเวลายกล้อขึ้นมาหมุนดูคราวหน้านะฮะลองดูกันดีๆครับว่าล้อชุดไหนเหวี่ยงหรือไม่เหวี่ยงอย่างไรเอาไว้เจอกันใน อี พี ต่อๆไปเรื่องของการเลือกซื้อความสูงที่เหมาะสมซึ่งอธิบายยากแน่นอนแต่ว่าจะพยายามครับผมเพราะว่าเรื่องแบบนี้นะฮะอยากทำออกมาเพื่อให้ทุกคนขี่จักรยานกันได้อย่างสนุกแล้วก็ปลอดภัยจาก Cycling Hub Thailand สวัสดีครับ